เสื้อเลกับแมวลายเดียวกันเลยเว้ย มาเรียกร้องกันมาเยอะมากเลยสี่ห้าส่วนผ้าอ้วนปรับกล้องหน่อยเดี๋ยวช่วยพี่เมย์เลือกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกเองพี่เมย์ไปกลาง พี่เมย์ไปกลาง
ยีนหญิง ยีนหญิงป้ายส้ม สวัสดีค่ะ ต่อเนื่องกันเลย ขอเปิดของรัวๆ <laughs> อ่ะ สี่ห้าส่วนผ้าส้มเมื่อเช้าลงของใครได้ดูบ้าง ลงจริงๆเราก็ไลฟ์ให้ดูว่าลงจริงๆนะคะพี่นะ โกดังเราอ่ะพี่ๆเชื่อได้เลยเวลาพูดอะไรจะมีหลักฐานนะคะ จะมี <laughs> มีคลิปให้ลูกค้าดูทุกอย่างนะคะ ไม่งั้นลูกค้าจะหาว่า โกหกหรือเปล่าใช่ปะ โอ้ สงสารน่ะ มามาใครจะเอา มาใครอยากได้มาดูกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่แพท สวัสดีนะ งานนี้ ใครไม่เคยขายนะ ถือว่า เชย <laughs> ขายดีมากค่ะ งานสี่ห้าส่วนผ้าป้ายส้มตัวแรกก็สวยแล้ว
อุ้ยลายวินเทจ
ว้าว ลี ดูดิ เลิศไหมล่ะ กางเกงสี่ห้าส่วนเรานะคะ โอ้โห ดูสีขาวแม่จ๋า ขาวมากจ้ะ สะอาดมากจ้ะ เหมือนเดิม ราคาเดิม สองพันเก้า
สองพันเก้าแต่เราสวย
สองพันเก้า แต่ของเราเกินราคาแน่นอนนะคะ ใครที่เคยซื้อแล้วอ่ะ สองพันเก้า คุณพี่ อ้าว ด็อกเกอร์ ดูดิ ไซส์เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าไซส์ดีมากนะคะ อยู่ราวๆ สามสิบ ถึง สามสิบหก บวกลบเอา ไซส์แบบ วัยธรรมดา วัยกลางคนบ้านเราเนี่ยแหละ ดูดิ
ยานะ
งานขายง่ายนะคะ ขายดีอ่ะ พนักงานออฟฟงออฟฟิศก็เอาไปใส่กันนะ ใครเอาไปรีดเนี่ย จะรู้เลยว่างานมันสวยแค่ไหน ดู ดูค่ะใหม่แค่ไหน โอ้โห ลูกค้าสั่งส่งแก๊ปตอนนี้เลย นี่นะ มันจะเป็นกางเกงประมาณนี้นะคะ สี่ห้าส่วนผ้า เอาไปรีดแขวนนะ ดูดีมากบอกเลย เอามัวแต่ฝอยอยู่ลูกค้ารับแล้ว อ่าคุณพี่ฝอยอยู่ แต่ให้ดูไงว่ามันสวยจริงเวลารีดแล้วอะ
อืมสามลูกแล้วพี่วิทยา
พยายามมาเอาเองอะ
มาเอาเองเนาะมาวันนี้กี่โมงสามทุ่มเหรอ
มึงช่วยวางไว้ตรงนี้
อืม
จะหารูป หารูป บางคนอะไม่รู้ว่า
อุ้ยดูลมดิคุณพี่จ๋าลมแบบ
มาน้องเลิก
ไซส์ดีสามสิบถึงสามสิบหกบวกลบ
มึงกูรู้นะเว้ยว่าทำไมลูกค้าถึงรู้ว่ามึงอะออกรายการอายุน้อยร้อยล้าน
ทำไม
เวลาเราส่งเลขบัญชีให้เขาก็ไปเช็คไง
คนโกง
ว่ามีโกงไหมมาเช็คใน Google พิมพ์ชื่อมึงมันขึ้นเลย
จริงเหรอมึงรู้ได้ไงมึงลองแล้วเหรอ
เออ กูลองดูละ ไอ้เฮียก็ว่าทำไมลูกค้ารู้วะกูก็เลยลองพิมพ์ชื่อมึงขึ้นมาใน Google
หลายคนเนาะ
มันขึ้นเลย อายุน้อยร้อยล้านมันขึ้นมาเลย
อืม
ขึ้นเลยเว้ย
เครดิตเครดิตตัวเองเว้ย
ดังอ่ะ
แน่นอน
กูเคยมีความคิดนะว่า ทำยังไงถึงจะ search ชื่อกูขึ้นใน Google ใช่ปะ เนี่ยเห็นปะ สีดำอ่ะก็เอาไปแบบรีดหน่อยอ่ะ
หุย
สวยเลย
พี่วิทยาพอเลยวันนี้ เอฟ สามลูกแล้ว
กูก็แบบไอ้เหี้ยลูกค้าแบบพอกูส่งเลขบัญชีอ่ะ
หลายคนเนาะ
เออแม่งก็ทักมาแบบน้องออกอายุอะไรอย่างเงี้ยนี่ไง กูก็เลย search ดูว่าก็
อ๋อ ชื่อมันมีในนี้
ชื่อมันขึ้นเลย
ตายแล้ว
search ชื่อขึ้นเลย
อุ้ยเครดิตไงมีเครดิต
เขาก็เลยเห็นหน้ามึงหมดเลย
หน้าสมัยก่อน หน้าสมัยเด็กๆทั้งสี่ทั้งแมว แมวต้องเอาไปสี่ตัวนะ เฮ้ยตัวนี้มีเข็มขัดด้วยน่ารักมากเลย ดูขากางเกงพี่เมย์ดิสั้นยาวไม่เท่ากันเลย เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูอีอ้วนใส่
ไม่ข้างในมันเป็นกางเกงยีน มันเป็นกางเกงยีน
<laughs> มันก็เลยใหญ่ๆหน่อยนะ
นะ
เออไง
เนี่ย
มันจะอวบๆหน่อยนะคะสามสิบถึงประมาณสามหกบวกลบไซส์กำลังดีอ่ะไซส์กลางๆไม่เล็กไม่ใหญ่นะหมุนค่ะหมุนค่ะ งอ <laughs> กุจจีนะคะที่ใส่กุจจีนะ
ใส่แล้วสวยมาก
ผ้าใหม่อ่ะผ้าใหม่เปื้อนน้อย เพราะว่าอะไรพี่ป้ายเนี้ยขายมาสองปีแล้วอันนี้พูดจริงๆนะคะขายมาสองปีแล้วงานโอเคพี่คิดดูดิว่าถ้างานไม่โอเคใครจะเอามาสองปี <laughs> แล้วเก็บหมดนะมีเท่าไหร่เก็บหมดนะคะ
ดู รอบนี้มีกี่ลูกบอกไป
ที่โกดังหกสิบกว่า
ร้อยกว่าลูกรอบนี้ พี่ ช่วยซื้อหน่อย มีเยอะลงเยอะจริงๆถ้าไม่สวยไม่ลงนะคะ อันนี้ขายดีตลอดทั้งปีอยู่แล้วไง กล้าลงให้นะ เออ จริงๆเนี่ยใส่ทำงงทำงานได้นะคะใส่แล้วดูผู้ดี ใส่แล้วผู้ดี เอฟเหมียวหนึ่งตัว <laughs> เนี่ยเวลารีวิวมันต้องเป็นอย่างเงี้ยพี่มันต้องออกมาตลอดมันไม่รู้เป็นไรนะตัวเนี้ย ไอ้รวยไง
เขาถึงบอกว่าจำมันได้ไง
เออขาวจั๊วอีกแล้วจ้า
ตัวสุดท้ายไม่ได้หรอพี่เอลเอ้ยพี่เมย์ออก
มารวยนะ ตัวเนี้ยมันชื่อมารวยมันชอบออกกล้อง
มันชอบกล้องเหรอวะ
โอ้ยใหม่จริงๆพี่ไม่รู้จะ เอาคำไหนมาพูดว่ามันใหม่จริงๆ เนี่ยสีดำแบบที่เปิดให้ดูในรูปเมื่อกี้เห็นไหมเนี่ยพี่ ขายพนักงงพนักงานออฟฟงออฟฟิศได้หมดนะ แม่บงแม่บ้านตามตลาดนงตลาดนัดพี่ขายกันได้หมด บางคนขายจนแบบว่ารวยแล้วอะ บางคนขายกำไรเป็นแสนพี่ ขายเก่งมาก พี่อะไรอะลืมชื่อไปแล้ว เขาขายกำไรเป็นแสนเลยนะ อิจฉาเขามากเลยว่าขายเก่ง ลี มา ใครที่ยังไม่เคยขายแล้วอยากลองบอกเลย ลองได้ ต้นทุนต่ำกำไรสูงจ้ะ ดูดิสวยมาก ใหม่มากพี่ แล้วงานมันเป็นงาน เหมือนแบบงานห้างหลุดมาอย่างเงี้ย เห็นปะ ป้ายเป้ยอะ ใครจะไปคิดอะว่าจะซื้อได้ราคาแค่ สองพันเก้าร้อย นะกระสอบหนึ่งร้อยกว่าตัวเลยนะ ต้นทุนตัวหนึ่งประมาณยี่สิบบาทเอาไงอะอ้าว
มาดีเจนเนอร์มาพี่
ใหม่จริงไม่ได้พูดเล่นนะคะ อยากให้ดู ใกล้ๆเลย อุ๊ย ลมแรงแรงเนาะ ลมแรง
กางเกงปิวหมด
ใครขยันเอาไปรีดเนาะ แขวนราวนะ โอ้ย เลิศเลิศ บางคนก็ไลฟ์สดขายนะคะ
แต่แล้วก็เก็บดิ
โอ้ย ตัวนี้ปักน่ารักมาก
อ่า ตัวนี้ลี
เออ มีแบรนด์ด้วย บางคนเอาลีไปแยกขายต่างหาก ตัวละสองร้อยนุ่น เอช แอนด์ เอ็ม โอ้โห มันใหม่จริงพี่ดูดิ ใครจะไปรู้ว่าเป็นมือสอง
ลมแรง
มันสีมันไม่ได้ ดูดิ ใหม่มากนะคะ
เดี๋ยวคัดก่อนคัดถ่ายรูปก่อน เอาสักสี่รูป นี่ใส่เลย
เนี่ยดูงานนะคะ งานดีจริงๆ
โอ้ยลม จ็อกเกอร์
โอ้โห ลมแรง ตัวนี้สวยมาก ปักนะคะ
คุณ
ปัก
ไม่ไปดูพี่กุลเหรอ ที่ไปป้อนนมมันเสร็จเมื่อกี้นี่ นมก็ไม่ค่อยกินกินไปครึ่งขวดที่พี่ให้ชูก้า กินไปครึ่งหนึ่งแค่นั้นแหละไม่เอา โอ้โหตัวนี้ปลายห้อยเลยนะ
อืม เราให้ดูทุกตัวจริงๆพี่นะ ดูกันก่อนนะคะ ใครมีเวลาก็นั่งดูตั้งแต่ตัวแรกจนตัวสุดท้ายได้เลยนะคะ
เออ
ลมก็แรงแรงเนาะ เนี่ยดูดิ สีสดมาก
ฮัลโหลเอ้ยไม่ใช่ฮัลโหล สี่ห้าส่วนผ้าป้ายส้มในตำนานนะพี่ ขายมานานแปดร้อยปีแล้วดูความป้ายห้อยของนาง
ใหม่มาก
ขายดีจริงๆ อันไหนขายดีเราก็พยายาม present ให้ลูกค้าเราอ่ะ ได้แบบขายดีๆเหมือนกันเนาะ อุ้ยน่ารัก
สวยมาก ตัวไหนที่มันพิเศษพิเศษแบบมีปักมีแต่งอะไรมา พี่ก็แยกทำราคาหรือใส่หุ่นโชว์อะไรก็ได้เนาะ ใครมีหน้าร้านนะคะ สวย
เบนซ์ก็ไม่ธรรมดานะคุยกับแมวได้นะ โอ้โห
ดูเอาเหอะพี่สีขาวก็ขาวขนาดเนี้ย ไม่ไม่ไม่ได้พูดเวอร์นะ ให้ดูจริงๆ ให้ดูได้จริงๆค่ะ
เป็นหมด ผมก็เป็น
เป็นไร
พูดคนเดียว
แมว อ่ะดูดีเนี่ย
เบนซ์พูดกับแมว
สะอาดไหมไม่รู้ดูเอาเนาะ นะคะ อุ้ยลมแรงจัง
เป้
ลีจ้า
เป็นความหวังของคน
โอ้ตัวนี้น่ารักจัง
แต่บ้านพี่นี่เอาไอ้เล้งไอ้เบนซ์ไปลงผู้ใหญ่บ้านได้นะนี่รู้จักหมด
มาถ่ายพระให้มันได้ ขาวจั๊วะ
เล่
โหตัวนี้ลายดอกสวยมาก ลายดอกทั้งตัวนะคะ
อะไร อะไรเฮาเฮาเฮา
ป้ายห้อยป้ายโหนจ้า โอ้ โอ้ยไอมารวย ไม่รู้จะเอาอะไรมาให้ดูแล้วว่าใหม่ขนาดไหนนะคะ
มารวยอีกแล้วเหรอลูกแม่
มารวย
มันเลียวไหม
เรายังไงมารวยไม่จะตีหนูแล้วนะมารวยหืม
ลมมันแรง
ป้ายห้อยมาอีกแล้วจ้าโอ้ย ไอ้มารวย
ลีมาอีกแล้วลี ลีเยอะนะนี่
อะไรวะอยู่ดีก็ดับ หนักเหรอ เน็ตปะเนี่ย โอ้ยตัวนี้ก็น่ารักสีชมพู
เนี่ย
นะ
เรือชูขนามเลย
ใช่
โอ้ลม
เออลมแรงอ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะเรื่อยๆเลยนะ ใครชอบก็สั่งเลยของใหม่เพิ่งลงนะคะเมื่อเช้าก็ลงมาอีกนะ สวยไหมไม่รู้ดูกันเอาเองแล้วกันเนาะ ตัวนี้ก็น่ารักเป็นลายแบบเนี้ย
ดูตัวนี้ดูความลายของตัวนี้
โอ้ยลายวินเทจลายวินเทจ โหสีเขียวตัวนี้สวยมากพี่ เขียวผู้ดีมากนะคะ คิดดูดิว่ากระสอบหนึ่งเนี่ย ตัวแล้วแบบงานประมาณเนี้ย พี่จะขายได้กันไหม นี่สีฟ้าน้ำทะเลสวยมากจ้ะ มีลายอย่างงี้ก็สวยนะ บางตัวก็เป็นแบบมีกระเป๋าข้างแบบนี้เห็นหลายตัวเลยนะ บางคนก็ไปแยก ทอมมี่ก็มา ทอมมี่จ้ะ เนี่ยมีกระเป๋าอีกแล้วเห็นปะ เท่ๆนะ ผู้หญิงก็ใส่ได้
ป้ายห้อยเยอะมากเลยเนาะ
ขาวก็ขาวขาวเนาะ
อืม ขาวเหมือนมุกอะไร
ใหญ่มากเลยเนาะ
อะไรใหญ่วะ อืม
เสื้อ oversize กางเกง oversize ก็มีขายนะ
เฮ้ย
ไซส์ใหญ่ๆเราก็มีขายนะ ไม่ใช่มีแต่ไซส์เล็ก
ชื่อเจนนอนนี่
สักพัก
ชื่อเจน
<laughs>
ขาวจั๊ว นอนนี่ นอนนี่
ไม่ได้เจนนี่อ่ะ เจนนอนนี่
เจนนอนนี่ อุ้ยน่ารักจัง
อุ้ย เข็มขัด
หลังจากคืนนี้ไปอาจจะไม่กล้านอนนี่แล้ว
ลี
<laughs>
ลีสวยมากตัวนี้
โอ้ย มีใครสวยกันดีบาย แคปหน้าจอเลย ป้ายส้มในตำนาน ไม่สวยไม่ขายไม่เลิศไม่ขายนะคะคุณพี่ ลองเลยแล้วจะติดใจเหมือนคนอื่น รับแล้วค่ะ สั้นยีนสวยมาก ขอบพระคุณมากค่ะคุณพี่ มุก ใครอยากลองอยากขายนะคะ อยากให้ทุกคนขายดีเหมือนกันนะพี่นะ สั่งไปเลย สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ